สวัสดีครับจาก Taweekit Supercenter นะครับนะวันนี้ก็อยู่ที่โปรโมชั่นประตู 2 นะครับนะโปรโมชั่น 1 เรียกโปรโมชั่น 1 นะครับ กับบรรยากาศแห่งการจับจ่ายใช้สอย กับบรรยากาศของการจัดรายการครึ่งปีครึ่งราคาใน
งานใหญ่ที่สุดในรอบปีทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษครึ่งปีครึ่งราคา
วันนี้นะครับก็เลยจะพามาดูว่าโปรโมชั่น 1 ตรงนี้มีสินค้าตัวไหนจัดรายการกันบ้างนะครับนะเริ่มรายการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่เสียใจไปครึ่งปี 25 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม 2564 ชุดชั้นในวาโก้ลด 40-60% สินค้าราคาโควิด 500 บาทและผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า Manchester ลด 50-70% 26 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม
จนกระทั่งถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับ เริ่มต้นที่ Arrow Grand Sale นะครับก็มีสินค้า จัดรายการเดี๋ยวผมให้ดูเป็นลำดับขั้นตอนไปเลยดีกว่านะครับ สินค้าจัดรายการของ Arrow Grand Sale นะครับตามที่ภาพที่คุณผู้ชม
2564 ที่จะเป็นลานโปรโมชั่นประตู 2 ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
และพบกับมหกรรมเสื้อผ้าและผ้าขนหนูส่งออกราคาโรงงาน Export Quarter เกรด A ไม่ว่าจะเป็นแผนกเชิ้ตชาย แผนกจีนแผนกตัวติดแผนกชุดชั้นในแผนกเครื่องสำอางแผนกเครื่องหนังรองเท้าและกระเป๋าเมื่อเหลือครึ่งปีครึ่งราคาที่เคาน์เตอร์
Arrow Grand Sale นะครับจัดรายการถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับ ก็ขณะที่ถ่ายวิดีโอตรงนี้ก็จะมีเสียง
25 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม
ดีเจหล่อๆคนหนึ่งเสียงเพราะๆนะฮะ
2564 ที่ทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ครึ่งปีครึ่งราคาช้าปี
ก็ประกาศไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็น
ครึ่ง
Arrow Grand Sale นะครับ1 แถม
เสียใจไป
1 ก็มีนะครับ ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ
กับวีคาเฟ่แอนด์โคที่ที่มอให้คุณได้ชมงาน
ตามติดมาด้วยชุดชั้นในวาโก้นะครับ
ในบรรยากาศ เครื่องดื่มรสชาติ
1 ชิ้นลด 40% นะครับ
ราคาประหยัด
แล้วก็มี 3 ชิ้นลด 15% นะครับ
สบาย ที่วีคาเฟ่แอนด์โค
ก็ ดูตามภาพไปเลยนะครับ กับชุดชั้นในวาโก้กับการจัดรายการครึ่งปีครึ่งราคา
นอกจากนี้ยังพบกับสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าพลาสติกสินค้าเบตเตอร์เลตวีแลนและสินค้าอื่นๆอีกมากมายครีมอาบน้ำชมพูขวด 900 มลทุกสูตร
ในปีนี้ที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ นี่ก็ 3 ชิ้น 15% นะครับชุดชั้นในวาโก้นะครับ
ฮอกไกโดปกติ 119 บาทลดครึ่งราคาเหลือ 59 บาทเรซิคอนล็อกเรแพ็ค3 ด้ามปกติ
ชอบครับไหนไซส์ไหนเบอร์อะไรก็สอบถามกันได้นะครับ ที่โปรโมชั่น
118 บาทลดครึ่งราคาเหลือ 40 บาทแชมพูซันซิลเวอร์ครีมนวดสูตรน้ำผึ้งมะพร้าวและมะนาว
1 ของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ ตัวละ 100 บาทก็มีนะครับกับชุดชั้นในวาโก้นะฮะ
450 มลปกติ 150 ลดครึ่งราคาเหลือ 49 บาท
ฝั่งนี้ของชุดชั้นในวาโก้นะครับ ก็มีชุดชั้นในแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่รู้จะอธิบายแล้วก็บรรยายยังไงนะครับตามภาพไปเลยนะครับ ชุดชั้นใน500 บาทนะครับ
เหลือ 99 บาท
<laughs> นะครับ แล้วก็ 3 ชิ้น 15% นะครับนะโอ้โหนะฮะนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะครับ
เหลือ 35 บาทกาแฟบัดดี้บี 3 in 1
นะ นี่นะครับอยู่โปรโมชั่นหนึ่งของ Taweekit Supercenter นะครับนะคุณลูกค้าท่านใดอยากจับจ่ายใช้สอยชุดชั้นในก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนะช่วงนี้ช่วงแนะนำโปรโมชั่นกันช่วงนี้ก่อนนะครับ
250 มล
ตามมาด้วยชุดชั้นในจินตนานะครับ กับรายการครึ่งปีครึ่งราคาในช่วงนี้นะครับ ราคาถูกมากมายเลยนะฮะราคาเริ่มต้นที่ 99 บาทเท่านั้นเองกับชุดชั้นในจินตนานะครับเดี๋ยวผมให้ดูตามภาพไปเลยนะครับ ให้ภาพบรรยายดีกว่านะฮะอันนี้คุณสุภาพบุรุษจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะจ๊ะ <laughs> 199 บาทแล้วก็ลด 30% นะครับกับชุดชั้นในจินตนาจากรายการถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับ
ไปครึ่งปี
มาดูฝั่งรองเท้ากันบ้างนะครับที่จัดรายการครึ่งปีครึ่งราคานะครับกับรองเท้าลูซองนะครับเห็นเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นที่299 บาทเราเลยมาดูกองของ399 บาทก่อนนะครับ นี่399 บาทกับรองเท้าลูซองนะครับจัดรายการถึงวันที่15เช่นเดียวกันนะครับ15 กรกฎาคมนะครับนี่ไง299 บาทเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่นะครับโอ้โห โอ้โหถ้าผมใส่ได้เขาจะคิดกับผมยังไงเนี่ยนะฮะ <laughs> อาจารย์รายการพิเศษในช่วงนี้นะครับกับรายการครึ่งปีครึ่งราคานะครับช้าเพียงครึ่งก้าวเสียใจไปครึ่งปีนะครับกับรองเท้าลูซองนะครับถ้าชุดนี้ก็599นะครับนะ599แล้วก็ ฝั่งนี้299นะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก็299เท่านั้นเองนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูแบบภาพแบบรวมๆนิดหนึ่งนะครับคุณลูกค้าชอบใจแบบไหนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนะสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของทวีกิจได้นะครับนะในเพจของ Taweekit Supercenter นะครับ inbox มาได้เลยสอบถาม น้องๆแอดมินที่กำลังตอบ inbox อยู่ได้เลยนะครับกล่องนี้ก็399นะครับสวยๆเยอะแยะมากมายนะฮะนะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Lazada ก็มีนะครับแล้วก็ ถ้าคุณลูกค้าที่สะดวกมาที่ห้างทวีกิจก็มาซื้อที่โปรโมชั่นชั้นหนึ่งของ Taweekit Supercenter ได้เลยนะครับนี่โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะครับ มาถึงกระบะตรงนี้นะครับนะที่จัดรายการกันอยู่ตรงนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง St.James นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเลยนะฮะมีทั้งกระเป๋ามีทั้งรองเท้าเห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะเมื่อวานเห็นเขาจัดของอยู่วันนี้ก็มาดูโอ้โห ดูสี ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับกับผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง St.James นะครับจัดรายการถึงวันที่15 กรกฎาคมเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับพยายามปรับหน้าจอให้สวยๆนะครับเนี่ยกระเป๋าสตางค์นะครับใบเล็กใบใหญ่ราคาถูกมากมายเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง St.James นะครับนะขณะที่อัดวิดีโอกันอยู่ตรงนี้นะครับนะมีอะไรไม่รู้นะฮะเดินข้างๆตรงนี้นะครับ <laughs> ก็เรียนเชิญนะคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับตอนนี้มือสั่นแล้วตอนนี้เห็นไหม มือสั่นแล้วเห็นไหมมือสั่นแล้ว กระเป๋าสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับนี่เนี่ยก็สะพายอันนี้สะพายหลังสะพายข้างก็ได้นะพี่เนาะนี่สะพายข้างก็ได้นะครับเห็นไหมนะครับนี่สะพายข้างนะครับ นะ นี่โอ้โหสวยแยะเหมาะสำหรับคุณ สุภาพสตรีเยอะแยะมากมายนะครับสวยจริงๆนะฮะนี่เห็นไหม
เออนี่สวยว่ะ อันนี้ก็สวยว่ะ
โอเคนะครับเรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ ชมฝั่งนี้อยู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง St.James นะครับจะมีรองเท้านี่รองเท้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้โห รองเท้าถูกจริงๆนะครับลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วก็สอบถามมาทาง inbox ของทวีกิจได้นะครับราคาเท่าไหร่หรือใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับนี่ใต้โพสต์นี้ก็ได้สอบถามกันได้เลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวน้องๆแอดมินจะเข้าไปตอบให้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับนะก็เพจของทวีกิจนะครับ TAWEEKIT นะครับแล้วก็เว้นวรรคนะครับ SUPERCENTER นะครับทวีกิจเว้นวรรค ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับทาง inbox ของทวีกิจแล้วก็ใต้โพสต์ตรงนี้นะครับ อีกรายการหนึ่งนะครับของ Manchester นะครับกับการลดราคาพิเศษเลยนะครับ 50% ถึง 70% นะครับจากรายการที่ Taweekit Supercenter นะครับกับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสวยๆกางเกงสวยๆนะครับเยอะแยะมากมายกับหลากหลายลวดลายหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะครับกับรายการครึ่งปีครึ่งราคานะครับกับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าของ Manchester นะครับดูราคาตามป้ายกันไปเลยนะครับ โอ้โหกางเกง490 บาทนะครับนี่กางเกงสแล็กผมก็ มองเอาไว้อยู่นะตอนนี้นะครับนะเสื้อแขนยาว440นะครับเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับนะก็เนี่ยตามราคาเนี่ย420 เช่นเดียวกันโปโลก็420 กับรายการถูกมากมายเลยนะครับอันนี้กางเกงสแล็กนะครับลองสอบถามกันได้เลยนะครับทาง inbox ของทวีกิจหรือไม่ก็ ใต้โพสต์ตรงนี้นะครับสอบถามกันได้เลยนะครับ เอาอันนี้โปโลนะฮะโอ้สีสวยสดใสสีสันสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้วกับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าของ Manchester นะครับกับรายการพิเศษครึ่งปีครึ่งราคาลดราคาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 เท่านั้นเองนะครับนี่ปีหนึ่งเขาจัดรายการเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านไหนพลาดไปก็โอ้โหปีละ 2 ครั้งเอง 6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับนี่อันนี้เซิร์ฟแท็กนะครับเซิร์ฟแท็กอยู่ในเครือข่ายของ Manchester นะครับนะก็เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านเลยกับ การจัดรายการครึ่งปีครึ่งราคาที่บริเวณโปรโมชั่น 1 นะครับของ Taweekit Supercenter นะครับอยู่ทางประตูสเวนเซ่นนะครับอยู่ทางประตูสเวนเซ่นตรงนี้แล้วก็เข้ามาก็จะเจอนี่นะครับโปรโมชั่นยาวๆกันแบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามาทางแคชเชียร์เข้ามาทางประชาสัมพันธ์ก็จะเจออยู่ทาง ซ้ายมือนะครับกับการจัดรายการพิเศษที่โปรโมชั่น 1 ของ Taweekit Supercenter นะครับจากวันนี้ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับขอบคุณครับ
ราคาเหลือ 40 บาท แชมพูซันซิลและครีมนวด สูตรน้ำผึ้งมะพร้าวและมะนาว 450